ร่วมสนับสนุนโดย ทีโอที ไฮสปีด เร็ว แรง ทุกที่ ทุกเวลา โทร 1100
พี่ปอคะวันนี้ได้เยอะไหมคะ
ครับ ก็ค่อนข้างเยอะครับ
เยอะใช่ไหมคะ อันนี้ประมาณกี่กิโลคะ
ก็น่าจะถึง50โลได้ครับ
50 กิโล อันนี้คือก้างเปล่าคะไม่ใช่
กั้งครับกั้ง
โอ้มีก้างด้วยค่ะ กั้งไข่ได้แพงไหมคะ
กั้งไม่ได้ขายครับส่วนใหญ่เอาไว้กินฮะ
อ๋อ แล้วแมวก็จะกินปลาหรือเปล่าคะ
<laughs> กินครับ
<laughs> สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ตอนนี้ก็เช้าอีกวันหนึ่งแล้วนะคะ เมื่อวานนี้ก็เห็นใช้ชีวิตชาวบ้านแถวนี้แล้วค่ะ มีอาชีพหลายอาชีพละค่ะ หนึ่งก็ทำกะปิ สองก็แกะหอยนางรม แล้วก็สามก็ จับกุ้งอะค่ะ สนุกมากตอนที่จับกุ้งที่สุดเลยค่ะ เพราะว่าหนูไม่เคยเห็นเลยค่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่มากีเรียนรู้จากที่นี่อะค่ะ ก็เข้าไปพิพิธภัณฑ์แล้วก็ประวัติหมู่บ้านที่นี่คือเกิดขึ้นยังไงด้วยค่ะ วันนี้นะคะ มากีจะไปเที่ยวแบบอนุรักษ์อะค่ะ เดี๋ยวไปเลยดีกว่าค่ะ ก็
ตอนนี้เราอยู่ที่ศาลากล้องทะเลแล้วครับกำลังจะไปที่วัดระหว่างทางที่ไปวัดเนี่ยมันก็จะผ่านป่าชายเลน
อือฮึ ค่ะ
เป็นต้นไม้นานาชนิดที่ขึ้นในป่าชายเลนนะครับ
ได้ค่ะแล้วทำไมถึงที่นี่เรียกว่าก้นทะเลอะคะ
ที่ตั้งชื่อว่ากล้องทะเลเนี่ยเพื่อให้เป็นเกียรติกับนักวิจัยของจุฬาครับที่เข้ามาทำวิจัยในชุมชนของเราแล้วก็ได้เกิดประสบอุบัติเหตุเรือล่มเมื่อวันที่
อืม
4 พฤศจิกายน 2550 ก็เลยสร้างศาลาเลย เพื่อเป็นเกียรติกับท่านด้วย
น้ำใจแห่งมิตรอันควรอารีก็คือคนที่เขามีเมตตา รู้จักเกื้อกูลและอุดหนุนซึ่งกัน ดังว่า ต้องทำใจรัก
ตอนนี้ก็ถึงที่โบสถ์ของวัดขุนสมุทรแล้วครับโบสถ์ที่ออกทีวีออกข่าวต่างๆที่ถูกน้ำทะเลกัดเซาะครับ
ค่ะ
ตอนปัจจุบันนี้เราไปดูกันว่าเป็นยังไงฮะ
อ๋อ
ปัจจุบันเนี่ยตัวโบสถ์มันจมลงไปในน้ำแล้วประมาณเกือบ70 เซน
70เซน
ใช่ครับถ้าเมื่อเช้าเรามาตอนเช้าเนี่ยจะเห็นน้ำทะเลท่วมตรงนี้หมดเลย
อ๋อ
อันนี้จะเป็นพื้นเดิมด้านล่างพื้นที่เรายืนเนี่ยเป็นพื้นใหม่ที่ปรับขึ้นมาเพื่อ
ค่ะ
ให้พระเข้าไปทำวัดสวดมนต์ได้
ค่ะ
แล้วก็ผนังที่เราเห็นเนี่ยครับ
ค่ะ
ตัวโบสถ์เนี่ยอย่างที่ภาพเราเห็นเนี่ยมันแช่อยู่ในน้ำทะเลตลอดเวลา
อือฮึ
ทำให้ตัวโบสถ์คอนกรีตนะครับมันซึมซับน้ำทะเลขึ้นมาแล้วเวลามีอากาศแห้งๆเนี่ยฮะมันก็จะระเหยไปหมดแล้วก็จะทิ้งไว้
อืม
เป็นความเค็มไว้แล้วก็จะเป็นเนี่ยครับผลึกเกลือติดอยู่ที่ผนัง
อ๋ออันนี้เป็นเกลือเหรอคะ
ใช่ครับเป็นเกลือเลยครับลองแตะชิมได้
ชิมได้
อันนี้เป็นเกลือที่ มันผลิตออกมาจากผนังเลย
อืม
ใช่ครับเพราะว่า
เกลือจริงๆค่ะ
น็อตประตูที่เราเห็นเนี่ยครับก็จะเหลือแค่ครึ่งเดียวแล้วเวลาเราเข้าออกเราก็ต้องก้ม
ค่ะ อ๋อ โอ้จริงด้วย โอ้เป็นอย่างนี้ด้วย
เพราะเนื่องจากเรายกพื้นขึ้นมาครึ่งหนึ่งประตูก็เลยเหลือแค่ครึ่งเดียว
อ
อย่างเงี้ยที่เราเห็นเนี่ยครับ
ืม โอ
เว้ลาเราเข้าออกเราต้องก้มออก
เห็นด้วย
ร่วมสนับสนุนโดย ทีโอที High Speed เร็ว แรง ทุกที่ ทุกเวลา โทร 1100